ฮาเลลูยา
Praise the Lord.
ขอบคุณพระเจ้า
Thank you, Lord.
ขอบคุณสำหรับพระวจนะที่มาเยี่ยมเยียน
Thank you for in the word
เรา ผ่าน ผู้รับใช้
in the visit, have in the pastor
ที่มาจากแดนไกล
in the far away.
ผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงนำมา
I believe
และพระเจ้าจะสำแดงอะไรบางอย่าง
God shows something for us
ในชีวิตของการรับใช้ของผมที่นี่
in the have in the himself in the worship and ministry here.
และรู้ว่าสิ่งนี้เป็นมาโดยพระเจ้า
I know God being
ลูกขอรับไว้
for I receive everything.
ด้วยความเชื่อเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า
I receive in I believe
วันนี้
glory of God.
ข้าพเจ้าเองขอมาแบ่งปันพระวจนะ
Today,
ในฮาบากุกบทที่1
share the word in the Habakkuk
ข้อ2ถึง4
chapter 1, verse 2, 2, 2 until 4, 2, 2, 2. It's okay.
ผมจะอ่านภาษาไทยพี่น้องอ่านภาษาอังกฤษวันอังกฤษคนหนึ่ง
He
Habakkuk.
reads Thai and
ผมอ่านภาษาไทยก่อนเนาะ
who one
Read daw po sa English daw po.
reads English. Okay.
ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จะร้องทุกข์นานสักเท่าใดและพระองค์มิได้ทรงฟังหรือข้าพระองค์จะร้องทูลพระองค์ว่าทารุณพระเจ้าข้าและพระองค์ก็ไม่ทรงช่วยไฉนพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์เห็นการชั่วและให้มองเห็นความยากลำบากทั้งการทำลายและความทารุณก็อยู่ตรงหน้าข้าพระองค์การวิวาทและการทุ่มเถียงก็เกิดขึ้นดังนั้นธรรมบัญญัติจึงหย่อนยานและความยุติธรรมก็มิได้ปรากฏเลยเพราะว่าคนอธรรมล้อมรอบคนชอบธรรมไว้ดังนั้นความยุติธรรมจึงออกมาวิปลาส
Amen. Who is in the Bible Habakkuk chapter 1, verse 2 and 3 and 4.
เดวิด read
You read?
Yeah, I will. How long shall I cry and you do not hear? Or shall I cry to you, O God, and you do not help me? Why do you show me evil and trouble? Destruction and violence are before me.
Yeah.
There is strife and strife, so that the law is slack and justice is not seen. For the wicked surround the righteous, so that the justice is perverted.
อาเมน
Amen.
พี่น้อง
My
บางครั้ง
brother,
เราเองตั้งคำถามกับพระเจ้า
sister, sometime in the
Sometimes.
sometime have in the
ว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเรา
what happened in the my life.
What happened?
สิ่งนี้ดูเหมือนจะไม่เป็นธรรม
Look in the as in the
สำหรับผู้เชื่อในพระองค์
belief,
ทำไมผู้เดินติดตามพระองค์
why
จึงประสบความทุกข์ยาก
in the have in the
ฮาบากุกคร่ำครวญกับพระเจ้า
Habakkuk meditate for God.
และพูดถึงความในใจของเขา
Habakkuk talk this in heart for God.
มันเป็นความทุกข์ยากระทมขมขื่นในใจเขา
Habakkuk have in here. Okay.
I am a big.
ว่าเหตุการณ์นี้ทำไมจึงเกิดขึ้นกับเขา
The event for in the Habakkuk have
หลายคนรับใช้พระเจ้า
many people serve God,
เกิดคำถามกับพระเจ้าอย่างนี้ เช่นกัน
have in the answer for in the question for God,
เหมือนกับฮาบากุ
like Habakkuk
ที่ถามกับพระเจ้า
ask for
เกิดอะไรขึ้นในชีวิตฉัน
God. What happened? What happened?
ทำไมความทุกข์ยากนี้มันถึงยาวนาน
Why in the long for in the difficult
ทำไมความขัดสน
have in the lack,
หนี้สิน
in the bed,
ความทุกข์ใจด้านความสัมพันธ์
in the not good in the
เกิดภาวะความซึมเศร้า
have in the sad,
ซึ่งเป็นโรคหนึ่งซึ่งปัจจุบัน
have in the
มีระบุโรคของความซึมเศร้า อยู่ใน
people have in the
การรักษา
people sad, very sad. In the many Christian right now very sad
เพราะว่าการผิดหวังซ้ำๆ
because in the deep
การรอคอยอย่างที่ไม่มีวันจบสิ้น
have in the wait for God.
สร้างความระทมขมขื่นในใจเขาสร้างความทุกข์ยากในใจเขา เขาจึงพูดออกมา
Habakkuk talk with God.
กับพระเจ้าว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของ
What happened for in the Habakkuk?
เขา
Same for in the Christian life.
ฮาบากุ
Habakkuk
เป็นผู้เผยพระวจนะ
is the
ที่
prophecy.
พระเจ้าใช้เขาเพื่อเผยต่อประชากรของพระองค์
God give for in Habakkuk talk with in the people.
เพื่อที่จะบอกสารกับคนของพระเจ้า
Tell for in the people of God.
ยังเชื่อยังเขาเรียกอะไรยังมีความทุกข์ยากอย่างนั้นอยู่
Have for in the difficult solution difficult.
การตั้งคำถาม
Habakkuk have in the question.
หรือการพูดระบายกับพระเจ้า
Habakkuk talk with in the God.
จึงเป็นสิ่งที่คริสเตียนทำได้
So have in the Christian can talk with God.
ไม่ใช่เพราะเราไม่มีความเชื่อ
No Christian, no faith.
แต่เราถามเพื่อว่าเราจะอยากเข้าใจพระเจ้า
But Christian want talk with in the understand God, understand, give for understand for in Christian.
และสิ่งนี้เองพระเจ้าสำแดงให้เขาเห็น
God show anything for in the Habakkuk.
พระเจ้าจะสอนฮาบากุ
God teach Habakkuk.
เพื่อให้รู้จักว่า ทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าควบคุมอยู่
For in the God control everything.
ให้เขามีความเชื่อ
Give for in the Habakkuk by faith of God
ใน พระเจ้ามากขึ้น
in the more faith more.
สิ่งที่ผมได้จากฮาบากุก
He get in the Habakkuk
คือให้เราสงบนิ่งรอคอยพระองค์
in the calm down and wait for God.
คือพระฮาบากุกบทที่2ข้อ1
Habakkuk chapter บทที่สอง chapter 2
ข้อ1
Verse 1 Habakkuk chapter 2 verse 1
ข้าพเจ้ายืนเฝ้าดูอยู่
Habakkuk said,
ข้าพเจ้าจะยืนอยู่ที่หอคอย และเฝ้ารอเพื่อดูว่าพระองค์จะตรัสอะไรแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะทูลตอบอย่างไรในเรื่องการร้องทุกข์ของข้าพเจ้า ฮาบากุก
Stand watch over
เฝ้ารอคอยพระเจ้า
see
Habakkuk stand and stand up Lord my watch.
เพื่อเขาจะได้ยินเสียงของพระเจ้า
Habakkuk want in the hear of God and voice of God.
ว่าพระเจ้าจะนำเขาอย่างไร
God to bring for him.
เขามีเป็นคนที่เฝ้า
Habakkuk
รอคอยจดจ่อ
waiting and waiting for God holding
แม้อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก
in the solution difficult.
เขาตกเป็นเฉลย
Habakkuk have in the
บ้านเมืองแทบจะแหลกสลายไม่มี
no how, no anything,
ที่อยู่อาศัย
no.
ต้องไปเป็นเฉลยเมืองขึ้นของเขา ฮาบากุกโอดควรเรื่องนี้กับพระเจ้า
Habakkuk talk.
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำ
Habakkuk
เขาอดทน
do in the
แล้วก็เฝ้ารอคอยพระเจ้า
wet and in the calm down, wait for God.
ในพระธรรมสดุดีบทที่46ข้อ9จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า
Some God said in a Psalm, David said, Psalm
46ข้อ
40, 46, 46,
จงนิ่งเสียและรู้ว่าเราเป็นพระเจ้า
Psalm 46,
ข้อ 10
verse 9 to 11.
พี่แปลไปเลยไม่ต้อง
Okay.
เปิด no open
Yeah.
แปลเลย จงนิ่งเสียแล้วรู้เถิดว่าเราเป็นพระเจ้า
Still, okay.
เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก สิ่งนี้พระเจ้าจะย้ำให้เขาเห็นว่า ให้เราเฝ้ารอคอยและนิ่งสงบรอคอยพระองค์ ซึ่งพระเจ้าตรัสกับฮาบากุก
Yeah. God said for in the Habakkuk and in the Psalm chapter 20, 48, 46. Yeah.
โอเค แล้วก็อย่างที่สองคือให้เราฝากปัญหาไว้กับ พระเจ้า
Second to give for in the pain for in the God.
อย่ากระวนกระวาย
No in the worry, no worry anything.
ในสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่ง
But talk with God, everything talk with God,
กับพระองค์
with
อธิษฐานวิงวอน
God. In the pray, in the
และพร้อมกับการขอบพระคุณ
meditate and thank you God on the time.
นี่คือสิ่งที่พระเจ้าหนุนใจให้ฮาบากุทำ
God give for Habakkuk.
เมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ฮาบากุ เราจะทำยังไงได้อีก
Have
ให้เราฟังเสียงการทรงนำของพระเจ้า
God want people wait and God bring anything for in the people.
เพราะพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงที่ดี
God have in the shepherd.
แกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา
Shepherd listen for God.
เรารู้จักแกะนั้น
Yeah.
แกะนั้นจะตามเรามา นั่นแหละคือสิ่งที่ฮาบากุได้เรียนรู้จากพระเจ้า
Habakkuk listening with God.
เรียนรู้ที่จะฟังเสียงการทรงนำพระเจ้า
Habakkuk listening with hear voice of God and being for Habakkuk.
และอีกสิ่งหนึ่งที่ฮาบากุได้เรียนรู้จาก
One
พระเจ้า
thing in the listening of God,
คือให้ถ่อมตัวลง
in the surrender and humble
ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า
of God, in the surrender of God.
ให้พวกท่านถ่อมตัวลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า
Keep humble and surrender for God.
เพื่อพระองค์จะทรงยกพวกท่าน ขึ้นในเวลาอันสมควร
In the God up, up for in the
นั่นคือพระสัญญาของพระเจ้า
have in the promise of God, in the
คือการ ถ่อมใจ เพื่อพระเจ้าจะยกเราขึ้น
humble of God, in the God give up,
Amen.
up, up for in the Christian.
และอีกสิ่งหนึ่ง
One thing,
ที่ฮาบากุได้เรียนรู้
Habakkuk listening
จากพระเจ้า
for God.
คือให้เขาจับจ้องไปที่นิมิตของพระเจ้า
Habakkuk look in the vision. Habakkuk look
ซึ่งฮาบา กุบันทึกไว้ในบทที่2
vision of God. Habakkuk said in the chapter
ข้อ 2 ถึง 3
2, verse 2, 2 and 3.
เพราะพระเจ้า
Because God
ตรัสตอบข้าพเจ้าว่า
answer for Habakkuk.
จงเขียนนิมิตนั้นลง ไป
In the lighting, in the vision, lighting the vision,
จงเขียนไว้บนแผ่นป้ายให้ชัดเจน
lighting, lighting in the
เปิดพระคัมภีร์ก็ได้ครับ
ชัดเจน
เพื่อให้คนวิ่งอ่านได้คล่อง
Yeah.
ฮาบากุบทที่ 2
ฮาบากุบท Habakkuk chapter 2,
Write down that vision.
2 ข้อ 2 ถึง 3
2 and 3.
เดี๋ยวผมอ่านก่อนนะ
Okay.
และพระยาเวห์ตรัสตอบข้าพเจ้าว่าจงเขียนนิมิตนั้นลงไปจงเขียนไว้บนแผ่นป้ายให้ชัดเจนเพื่อให้คนวิ่งอ่านได้คล่องเพราะว่านิมิตนั้น รอเวลาของมันอยู่มันกำลังไปถึงความสำเร็จมันจะไม่มุสาถ้าดูช้าไปก็จงคอยสักหน่อยมันจะมาถึงแน่คงไม่ช้านัก
Amen.
อาเมน
Amen. Habakkuk.
พี่น้องลองไปหาอ่านได้ ไม่ต้องแปลก็ได้
Brother, sister, you can read in the Habakkuk chapter 2,
If you see that sign, sign people can read.
2 and 3.
นิมิต ที่พระเจ้าให้เราคืออะไร
Vision God's gift.
ให้เราจับจ้องนิมิตนั้น
We in the look for in the vision of God.
พี่น้องอาจจะไม่ต้องเขียนป้ายอย่างที่ในพระคัมภีร์บอกก็ได้แต่เขียนไว้ในใจเรา
Sister and brother, not writing
เขียนมันไว้ในจิตวิญญาณของเรา
in the soul and heart.
เพื่อเราจะไม่หลุดไม่พลาด จากนิมิตนั้นของพระเจ้าที่ให้กับเรา
For in the vision of God.
การเติบโตในพระเจ้า จะสำเร็จในชีวิตของเรา
Grow for in the God having
ฮาบากุได้เรียนรู้เรื่อง
success for in the Habakkuk listen.
ความเชื่อ
Habakkuk listen and listening for in the by faith of God.
ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
Everything,
พระเจ้าล้วนควบคุมอยู่
God control everything.
เพื่อให้เขาเรียนรู้ว่า
For in the
เขาจะได้มีความเชื่อในพระองค์
listening Habakkuk by faith of God.
อย่างที่อาจารย์เปาโล
Same in the Paul.
ท่าน
Paul
กล่าวถึงพระวจนะในมหาบากุนี่แหละ
said in the Habakkuk.
ในพระธรรมโรมท่านก็พูดถึง
Paul talk Paul in the
กาลาเทีย
Roman and Galatia.
พูดถึงความเชื่อที่
Talk with
ฮาบากุมีต่อพระเจ้า
in faith, Habakkuk faith of God.
อาจารย์เปาโลเอง ก็ได้เรียนรู้ความเชื่ออย่างนี้
Paul ก็ listening and same Habakkuk
จากฮาบากุเช่นกัน
from Habakkuk.
และความเชื่อเช่นนี้จึงตกมาถึงเราทุกวันนี้
And in the by faith of God for us.
ฮาบากุเองก็เป็นมนุษย์อย่างเรานี่แหละ
Habakkuk have in a man.
อาจารย์เปาโลก็คือมนุษย์อย่างเรานี่แหละ
Paul have same for us.
แต่เขามีความเชื่อ
We have faith by God.
จึงทำให้เขาไม่ธรรมดา
A
Amen.
<laughs> special no
นั้น
Special
ความเชื่อนี้ทำให้เราเติบโตได้
by faith of God and in the grow
เป็นผู้รับใช้พระเจ้าได้
in the soul of God.
Amen.
และพระเจ้าจะใช้เราได้ด้วยเช่นกัน
God
This belief enables to grow as a
give
นั่นแหละ ให้ พี่น้อง
use for us.
มั่นใจในเรื่องนี้
Brother sister,
Amen.
confidence of God.
ว่าพระองค์จะเป็นกำลังให้กับเรา
God give strength
ในการรับใช้
in the
Amen.
และวันหนึ่งพระองค์จะยกเราขึ้น
serve God. Someday God จะ
Be assured.
ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า
raise up in will of God.
Amen.
อาเมน
Amen.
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 Thank you ขอบคุณพระเจ้า
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.